สวัสดีครับบอยนะครับกับบอยฟอร์ดปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับพามาชมกับรถสวยๆคันด้านหลังบอยเลยนะครับกับตัวท็อป Everest นะครับในรุ่น Everest Wildtrak นะครับผมคันนี้นะครับมีการตกแต่งโหลดจัดทรงให้ด้วยนะครับเดี๋ยวบอยจะพาไปชมรถรอบๆคันกันนะครับก่อนไปชมรถกันนะครับถ้ายังไงฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องบอยด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นตัว Everest Wildtrak นะครับเป็นรุ่นท็อปในรุ่นอ่า Bi-Turbo นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo สองร้อยสิบ ม้ากับเกียร์ออโต้ สิบ สปีดนะครับ เป็นรุ่นขับ สี่ เลยนะครับ วันนี้มากับการตกแต่งนะครับ เป็นงาน wrap สติกเกอร์นะครับ เป็นสีแดงทั้งคันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัดด้วยหลังคาสีดำนะครับ ตามที่ลูกค้าเห็นเลยเนาะอ่ามาไล่ทีละจุดนะครับ คันนี้นะครับเราทำการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้าของตัวแรนดอนนะครับผม เป็นกระจังหน้าสีดำเงานะครับ มีไฟ สาม จุดสีเหลืองแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือกสีได้นะ ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือว่าสีขาวนะครับตัว FORD เรานะครับก็เพิ่มเฉดสีด้วยตัวสติกเกอร์สีน้ำเงินแดงแบบนี้เลยนะครับทำให้กระจังหน้ามีความสวยงามโดดเด่นออกมาเนาะแล้วก็ฝากระโปรงมีคำว่าอะคริลิกคำว่า Wildtrak แบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเขาเองนะครับก็มีไฟ แอล อี ดี รูปตัว C แบบตัวตัดไฟมาแต่งแบบนี้เลย สวยๆเลยนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของตัวท็อปนะครับเขาจะได้เป็นตัวไฟ matrix มานะครับเป็นไฟลูกแก้วสองดวงแบบนี้เลยนะครับอ่ามาดูในเรื่องของชุดแต่งนะครับคันนี้ใส่ชุดแต่งวิกเตอร์มานะครับผมเป็นตัวเวอร์ชันสองนะครับจะเป็นมีคำว่าวิกเตอร์ด้านล่างแบบนี้เลย ตัดเป็นสีดำเงากับสีแดงนะครับที่เป็นงาน wrap สติกเกอร์ที่เราทำขึ้นมานะ แล้วก็มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี มาให้ด้วยนะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ เราเปลี่ยนล้อมาให้กับลูกค้านะครับ เป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วเนาะเป็นของ Oasis นะครับ ตัวล้อ Oasis เองนะครับ เรามีการรับประกันถึง ห้า ปีนะครับ แล้วก็มีการรับประกันสีนะครับถึง สาม ปีเลยนะครับ แล้วก็จับคู่กับยางโตโยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยาง เอ ที นะครับ ซีรีส์สอง สองเจ็ดห้า นะครับ ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ เป็นยาง เอ ที เลยนะ แล้วก็ตัวนี้เราทำการโหลดจัดทรง สอง นิ้วนะครับ กับโช้ค Profender นะครับ เป็นตัว monotube นะนะครับ แล้วก็จับคู่กับตัวชุดเบรกตัวนี้เลย สีเขียวมะนาวแบบนี้นะครับ ด้านหน้านะครับเป็นจาน สี่ร้อยสิบ มิลนะครับ แล้วก็มีจานด้านหลังเป็น สี่ร้อย เนาะ มีแบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ ด้านหน้าเป็น หก pot ด้านหลังเป็น สี่ pot นะครับผม อ่ะมาดูกับพวกงาน wrap สติกเกอร์ด้านข้างกันบ้าง พวกกระจกหูช้างนะครับ มือจับนะครับ ตัวนี้เราติดเป็นตัวงาน Kevlar นะครับ นี่สวยๆเลยนะ นี่แล้วก็ด้านบนหลังคานะครับ เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวราวหลังคาเองที่เป็นสีเงินนะครับ เราทำการจับ wrap ให้หมดเลยนะ เป็นสีดำเงานะครับ ทั้งหมดเลยนะ อ่า นี่ดูด้านหลังนะครับ อันนี้จาน สี่ร้อยเนาะ พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับ ผมสีเขียวมะนาวสวยๆเลยนะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็ติดตั้งในส่วนของตัวคาดท้ายเอเวอเรสต์มาให้นะครับ เวลาลูกค้าเหยียบเบรกนะครับ ก็จะขึ้นเป็นไฟสีแดงนะครับ ถอยหลังนะครับ ก็จะขึ้นเป็นไฟสีขาวเนาะ จะไม่ได้ติดตลอดเวลานะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ signature ของเขาเลยนะครับ ท้ายของรถเอเวอเรสต์นะครับ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ของ Everest Wildtrak นะครับชุดแต่ง Victor นะครับคันนี้เป็นเวอร์ชันสองปลายท่อเลขแปดนะครับตัวนี้เราเก็บเป็นสีงานสีดำให้หมดเลยเนาะจะได้เป็นแบบคุมโทนนะครับมาดูที่ด้านตัวท่อบ้างนะครับคันนี้เราเปลี่ยนท่อมาใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ใส่เป็นท่อของ เอช เค เอส นะครับเป็นปลายออกคู่นะครับให้เสียงที่นุ่มแล้วก็เพิ่มแรงม้าได้นิดหนึ่งนะครับผมอ่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นงาน wrap สติกเกอร์นะครับตัวรถเรานะครับ งานสติกเกอร์ของเรานะครับมีการรับประกันให้ถึงห้าปีเลยเนาะลูกค้าสามารถใช้ได้อย่างสบายๆเนาะพื้นฐานรถคันนี้เขาเป็นสีเทาเนาะเผื่ออนาคตไม่ชอบสีนี้แล้วนะครับลอกออกไปก็จะเป็นสีเทานะครับผมอ่าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจรถนะครับเป็นงาน wrap สติกเกอร์แบบนี้นะครับสามารถติดต่อหาน้องบอยได้เลยนะครับที่ หน้าโปรไฟล์นะครับมีเบอร์การติดต่อแล้วก็บ้านเขียวบอยเนาะถ้าไงสนใจทักมาหาบอยได้เลยนะครับสวัสดีครับ